สวัสดีครับวันนี้ร้านบ้านเรากำแพงแสนนะครับมีรถกระบะมาให้ชมอยู่สองคันนะครับสองค่ายนะครับ เป็นโตโยต้าหนึ่งคันนะครับและอีซุซุหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวมาชมกันที่โตโยต้าก่อนนะครับ เป็นโตโยต้าไมตี้เอ็กซ์นะครับ ปีเก้าห้าครับ รุ่นโปร่งหลังนะครับ สีสันรอบคัน แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ มีริ้วรอยบ้าง สีสันสวยงามนะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้า พวงมาลัย power นะครับ ภายใน เป็นกระจกมือหมุนนะครับ เบาะหนัง ไม่มีขาดนะครับเบาะหนังภายในสวยๆ อ่า เบาะแคป ใส่พรมหมักลุกแดงนะครับสวยๆภายในสะอาดนะครับ ภายในสะอาด เบาะแคปกว้าง นั่งสบายนะครับ ชมฝั่งขวานะครับ อ่า มันจะมืดหน่อย ภายในสวยนะครับ ไมล์สองแสนห้าครับ เข็มไมล์ขึ้นทุกอย่างนะครับ ไฟเพดานติดครบครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องนะครับ อืม อ่าคานหน้าเดิมครับแก้มเดิมนะครับ ตัวเลขคานเดิมๆนะครับ พวงมาลัย power โรงงาน เครื่อง สอง แอล สองพันห้าร้อย นะครับดีเซล สติ๊กเกอร์เดิมๆเพจเดิมๆนะครับ เครื่องเกียร์ดี ไม่มีไอ ความร้อนปกตินะครับ คันนี้เล่มเอกสารครบนะครับ ภาษีไม่ขาด คันนี้เปิดไปที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ โตโยต้า ไมตี้ เอ็กซ์ ปี สามแปด นะครับ หรือปี เก้าห้า ครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ จะมาชมฝั่งนี้นะครับ เป็น อิซุซุ นะครับ มังกรทอง ปี เก้าสาม ครับ สีสันรอบคัน แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบ แปดสิบห้า ยังสวยเงานะครับ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับ ได้บางเดิมนะครับ บางๆนะครับ บอดี้บางเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ ภายในสวยสะอาดเช่นกันนะครับ เบาะหนังไม่มีขาดครับ พื้นพรมสะอาด ใส่พรมหมักลุกมาให้นะครับ สีแดง แคปหลังกว้างนั่งสบายครับ เบาะแคปใหญ่ด้วย แผงประตูสวยนะครับ เบาะสวย พวงมาลัย power เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นฉ่ำนะครับ วิทยุ ซี ดี ยู เอส บี เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ชมนะครับ รถหน้าตาเดิม เพจเดิม คันเดิม แก้มเดิมนะครับ เครื่องเกียร์ดี พวงมาลัย power นะครับ อีซูซุคันนี้ก็เปิดไว้ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ทั้งคู่นะครับ ราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่ากันนะครับ ใครที่ชอบเป็นสายบรรทุกนะครับ สายใช้งาน ต้องเน้นโตโยต้าครับ อ่า ช่วงล่างแข็ง บรรทุกสบาย อึดอยู่แล้วนะครับ โตโยต้า ไมตี้ เอ็กซ์ ถือว่าเป็นค่ายอันดับสองนะครับ แต่ถ้าเกิดใครชอบความประหยัดนุ่มนวลนะครับ ต้อง อีซูซุ ครับ มังกร เครื่องฝาทอง สองพันห้าร้อย สุดยอดความประหยัดนะครับ เรื่องช่วงล่างนี่นิ่มนวลครับ แต่ถ้าเอาไปบรรทุกไม่แนะนำนะครับ มันย้วยครับ อีซูซุนะครับ ช่วงล่างมันย้วย ถ้าขับเปล่าๆนี้นิ่มครับ แล้วแต่สไตล์คนชอบนะครับ ถ้าเน้นเอาไปใช้งานบรรทุกนะครับ เอาโตโยต้าไปครับ แนะนำ แต่ถ้าเน้นเอาไปวิ่งใช้งานปกติทั่วไป ไม่ได้ใช้งานหนักอะไรมาก เอาอีซูซุไปครับ ประหยัดถือว่าเป็นค่ายอันดับหนึ่งนะครับ ทั้งคู่เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีไม่ขาดทั้งคู่นะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดี แอร์เย็นฉ่ำทั้งคู่นะครับ ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับ มีค่าส่งคิดตามระยะทาง มาดูมาชมกันได้นะครับ ที่ร้านบ้านเรากำแพงแสนนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า นะครับ ไลน์มาวิดีโอคอลดูรถได้นะครับ ทั้งคู่นะครับ ราคาเท่ากันนะครับ คันละ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ